เพื่อนเราเจอกุญแจว่ะโอเคเพื่อนออกจากโรงเรียนนี้กันเอ็งมาดูกุญแจโรงเรียนดิ
แม่สาวน้อยอ่ะ
<laughs> จะออกกันยังไงวะ
โอ้โห
โอ้โห
มันให้ใครเปิดวะเนี่ย
<laughs>
โอ้โห มาเรามาค้นหากันอ้าวแล้วแม่สาวน้อยอ่ะ
ไม่รู้เราไม่รู้แม่เสือสาวอยู่ไหนเฮ้ยอะไรอ่ะ ยานอนหลับยานอนหลับ เอ็งเก็บยังนะยานอนหลับนี่ยานอนหลับ
เก็บแล้ว เก็บ
รสชาติของความมืดมน
นี่ อ้าว
เฮ้ย เจอยานอนหลับอีกแล้ว ยาบ้า
โอ้เรากลัวมาก
เรากลัว โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเจออะไรไม่รู้ มันขึ้นตัวอักษรสีแดงๆข้างๆเราโคตรน่ากลัวเมื่อกี้
ฮะ เราว่ารีบหากุญแจแล้วรีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ เอ้ยมีตู้แอบด้วยว่ะ
ถ้าเจอตัวอะไรให้บอกว่าเฮ้ยเราเจอ Skibidi
โอเคเข้าใจแล้ว ยานนี่มันเอาไปทำอะไรวะ
เอ้ยเอาไว้สะกดผีเพื่อนเราอยู่ด้วยกันดีกว่าเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น
อันนี้ห้องเซฟ
ห้อง safe อันนี้อ๋ออันนี้ถ้าเราเจอผีเราสามารถวิ่งเข้ามาในห้องนี้ได้
อะไรอะ ไปหาที่อื่นกัน อุ้ยไปซ้ายหรือขวาดี
ซ้ายก่อนดีเพราะว่ามันโล่งมัน นี่ไงของ
เฮ้ย โอ้ย
เฮ้ยมาดูแผนที่ก่อนดิ โอ้ไม่
ถูกปะนะ
เราไม่เข้าใจอะไรเลยอ่ะ
เออไม่เข้าใจเลย
เอาชิงชงชองชิงชอชิงชองชี้ชั่ว
เก็บยันเลย
เก็บให้หมดอ่ะ
ตรงนี้น่าจะมีอุ้ยอุ้ยไป
อะไร
เอาเถอะ GBD
Skibidi เฮ้ย Skibidi เฮ้ย
ตกใจเลย
<laughs> ตกใจเลย
ดีไม่จำสแกร์
เพื่อนเราต้องตามหลักสูตรไทยเว้ยเจออะไรห้ามทัก
โอเคโอเค
หลังจากนี้เราห้ามทัก
เดี๋ยวเราค่อยขึ้นบันไดดีกว่านะ
โอเค ห้ามทักนะเพื่อนเจอผีห้ามทักเราต้องวิ่งหนีอย่างเดียวเราต้องสวดมนต์ระหว่างเจอผีด้วย เฮ้ยนะโมตัส นะโมตัสสะภะคะวะโต
พุทโธอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เฮ้ยมัน เพื่อนเราแค่หลอนไปเองว่ะ
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
ไม่รู้
เกิดอะไรขึ้นวะ
เพื่อนเพื่อนเองขึ้นไปชั้นบนกันต่อเถอะ มันเราแค่หลอนไปเองเว้ย
ขึ้นต่อขึ้นต่อ
เฮ้ยหรือว่าเราไปทางนู้นดีวะ เรายังไม่ขึ้นชั้นสองเลยไหม
ฮะ
เรามาตรงนี้ดีกว่า
โอ้ยยานเต็มเลย
ยันยันยัน
กุญแจอยู่ไหน
ไอ้แม่เสือเพื่อน
แล้วว่า กุญแจมันต้องอยู่ชั้นบนแน่
เพื่อนไอ้แม่เสือสาวมันออกไปแล้วอะมันหนีจนออกเซิร์ฟเลย
กุญแจนะ
เฮ้ยน้อง
เฮ้ยนี่ไงกุญแจ
กุญแจไปเร็ว เฮ้ย เราเจอผีนะโมคาสาวะคาวะโตแล้วตัว
เฮ้ย
โอ้ยผีมาเฮ้ยผีออก
โอ้ ตกใจหมด